เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
คุณผู้ฟังชาวลูกทุ่งมหานครนะครับเรามีบุคคลต้นแบบนะครับที่เป็นแขกรับเชิญในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะครับอ่ะมาแล้วนะเดี๋ยวให้เจ้าตัวแนะนำตัวก่อนเลยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
คุณอะไรเอ่ย
คุณพอศักดิ์ภูคองทุ่งครับ หรือชื่อเล่นว่าตั้มนะครับ
คุณตั้มนะครับคุณตั้มแนะนำตัวให้ชาวลูกทุ่งมหานครได้รู้จักนิดนึงนะครับว่า ประวัติความเป็นมาอะไรยังไง แล้วตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่ครับคุณตั้มครับ
ครับผม ตอนนี้นะครับก็ทำธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมชื่อร้านว่ากุ๊กซูนะครับ ที่ดอนเมืองครับเปิดที่ดอนเมือง
อะไรนะ
แล้วนะครับ อยู่ที่ดอนเมืองครับ
ดอนเมืองนะครับ
ครับผม
เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรครับคุณตั้ม
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับผม
ไก่ตุ๋นนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นทำไมไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาหรือก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณต้มยำสูตรโบราณทำไมต้องเป็นไก่ตุ๋นครับ
จริงๆแล้วนะครับคือประวัติมันยาวมากนะพี่ตั้งแต่ผมเปิดเลยนะตั้งแต่ผมเกิดเลยครับผม
อ่า
จริงๆคือผมจะบอกว่าคือผมจริงๆผมเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นคนอีสานครับผม
อ๋อ
อีสานจักหน่อยนึงนะครับเนาะ
เด้อ
ครับ
อืม
กี่ปีครับพี่ พอดีมี
คนกาฬสินธุ์ที่อำเภออะไรครับ
ใช่ครับที่อำเภอสมเด็จครับผม
อ๋อครับแล้วไปยังไงมายังไงถึงได้มาทำมาหากินในกรุงเทพได้ครับ
อ๋อจริงๆแล้วนะครับผมก็อยู่ ที่ลมเก่าครับ พอดีไปช่วยญาติทำไร่ทำนาที่นู่นครับพอดีก็ได้เจอภรรยาที่นู่นครับก็มีลูกด้วยกัน4 คนนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้อายุผมก็40 ปีแล้วนะครับผม
ครับ
ครับผมเสร็จปุ๊บก็ทำไร่ทำนาในที่ดินของแฟนนะครับผมทำไปเรื่อยๆครับแต่พอดีครับเศรษฐกิจแบบนี้ครับ มันทำให้ ค่าปุ๋ยแพงอะไรอะไรก็แพงอะครับแต่ผลผลิตการเกษตรนี่ครับ ลดลงมากครับก็เลยทำให้ชีวิตผมสู้ดิ้นรนมากๆครับผม ก็เลยต้องหาอาชีพเสริมครับ
แล้วหลังจากนั้นทำอะไร ต่อเนื่องครับ
หลังจากนั้นก็มา หาว่า ธุรกิจไหนจะพอไปได้ครับก็มีค้าขายนี่แหละครับผม
อืม
ได้ครับผม
แล้วทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมาตั้งแต่แรกเริ่มหรือเปล่าครับหรือว่า
เปล่าเลยครับเปล่าเลยครับอันนี้เป็นสูตรของคุณแม่เลยครับ
อ๋อเป็นสูตรของคุณแม่นะฮะ
ครับผม
คุณแม่ได้สูตรมาจากใคร
คุณแม่ก็ทำให้ผมกินเลยครับเชื่อเคยกินตั้งแต่น้อยครับ
เองในบ้านในครอบครัวกันมาก่อนแล้วติดใจแล้วเราคิดว่าเราน่าจะต่อยอดธุรกิจก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นได้นะครับ
ได้ครับผม
แล้วขายอยู่ที่ไหนยังไงฮะเผื่อว่าให้ชาวลูกทุ่งมหานครจะได้ไปอุดหนุนครับ
อ๋อขายอยู่ที่ดอนเมืองนะครับถนนเทิดราชันซอย9ครับผมอยู่หน้าปากซอยเลย
อยู่ที่ดอนเมืองนะครับคุณตั้ม
ครับผม
ของเรามีสูตรเด็ดยังไงที่ต่อไอ้ต่างจากไก่ตุ๋น ที่เจ้าอื่นไม่มีครับคุณตั้ม
มันเป็นสูตรลับเลยครับของคุณแม่มีการใช้เครื่องเทศในการ
บอกไม่ได้
ครับผมแล้วก็คือเราต้องหาวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันครับผมแล้วก็ตุ๋นด้วย ใช้เวลานานมากครับผม
อืม
ให้
ใช่
ข้อไก่แล้วก็เนื้อไก่เราครับ เปื่อยดูน่ากินครับผมสามารถดูเข้าไปปุ๊บออกมาเป็นกระดูกได้เลยครับผม
นะครับแม่นะฮะแล้วทุกวันนี้เปิดขายกี่โมงถึงกี่โมงครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนี่ย
ทางร้านเปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับผม
10 โมงเช้าถึงโมงเย็น
ครับ 5 โมงแรงครับผมถึง 5 โมงแรงครับ
ถ้าใครอยากจะปรึกษาเรื่องการทำธุรกิจเรื่องการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น พอจะให้เบอร์หรือคำแนะนำได้ไหมครับเบอร์โทรศัพท์อะไรครับคุณตั้มครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 084
ครับ
246 5551ครับผมเบอร์ที่ร้านเลยครับผม
นะครับอีกรอบหนึ่งนะ084อะไรนะครับ
246
246
5551
5551
ครับผม
นะครับผมเชื่อว่า อุปสรรคในเรื่องของการเปิดนะฮะในก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนี่ย มันก๋วยเตี๋ยวมันมีเยอะแยะเนาะนะฮะมันมีอะไรบ้างที่เวลาคนจะเริ่มทำธุรกิจ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนี่ยนะฮะ ตาม ความคิดความอ่านของคุณตั้มจากประสบการณ์เนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างครับคุณตั้ม
อันดับแรกเลยนะครับเราระวังเรื่องความสะอาดและความถูกต้องมากครับตรงนี้
ความสะอาดให้กับลูกค้าเนาะ
ใช่ครับเรื่องความสะอาด และความถูกต้องครับ ครับผม
นะฮะ
อร่อยนะครับและพวกส่วนผสมทุกอย่างนี้คือเราต้องให้มันได้สัดส่วนครับผม แล้วก็รักษามาตรฐานน้ำซุปให้ดีๆครับผมคือความอร่อยนี้ครับมันจะอยู่ไปเรื่อยๆครับ
ที่จะได้เปื่อยเต็มที่ใช่ไหมครับคุณตั้ม
ครับผมใช่ครับผม
นะฮะ เอาล่ะนะฮะเคล็ดลับอื่นๆนะฮะคงต้องสอบถามกันส่วนตัวแหละนะครับนะฮะแล้วอุปสรรค
ครับผม
ผมเชื่อว่าคงเป็นเหมือนการเริ่มต้นของการกล้าที่ออกมาเผชิญทำธุรกิจอะไรต่างๆนานา เหมือนกับธุรกิจอื่นๆนะครับแต่ว่าเคล็ดลับอื่นๆคุณตั้มบอกว่าโอ้โหยาวมากนะฮะใครจะปรึกษาส่วนตัวก็ได้นะครับ084 246 5551ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
หรือลองไปชิมกันร้านอยู่ที่ตรงไหนของดอนเมืองนะครับ
ดอนเมืองครับผมเข้ามาทางสน.ดอนเมืองถนนเทิดราชันครับผมอยู่หน้าปากซอยครับซอย9นะครับอยู่หน้าปากซอยเลย
วันนี้ขอบคุณมากเลยอย่างน้อยการคุยกันไม่กี่นาทีเนี่ยนะครับคงจะทำให้หลายๆคนได้ทราบนะครับว่าชีวิตของคุณตั้มเนี่ยนะฮะมันคงไม่ได้กว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยมันคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับมันคงผ่านอุปสรรคต่างๆนานานะครับก็รบกวนคุณตั้มแชร์ประสบการณ์ให้กับชาวลูกทุ่งมหานครที่เขาอาจจะนอกรอบนะฮะหลังไมค์กับทาง <laughs> คุณตั้มอีกทีนะครับว่าเอ๊ะ มันจะเริ่มยังไงมันจะกล้าบางคนไม่กล้านะครับในการ เปิดธุรกิจเปิดร้านอะไรต่างๆนานาเนาะในยุคนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณตั้มนะครับที่มาแบ่งปัน
คำ
เป็นบุคคลตัวอย่างเลยนะครับที่มาจากกาฬสินธุ์นะฮะทำธุรกิจอะไรต่างๆนานาอุปสรรคในการ ดำเนินการต่างๆนะฮะแล้วก็ใช้ สูตรของคุณแม่นะฮะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นที่ทำเริ่มจากทำในครอบครัวก่อนนะฮะแล้วก็มาเริ่มทำธุรกิจนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับคุณตั้ม
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมสวัสดีครับนะเดี๋ยวเราจะพูดคุยนะครับกับน้าแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับว่ามีมุมมองนะครับเรื่องของ ธุรกิจนะครับที่คุณตั้มทำมาเป็นยังไงบ้างนะครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
น้าแอดครับ
สวัสดีครับพี่จิ้ง
ได้ฟังเรื่องราวพอสั้นๆเนาะเพราะว่าทางคุณตั้มเนี่ยอาจจะ คิดไม่ออกว่าเอ๊ะจะไล่ไงว่าจาก คนกาฬสินธุ์ไปอยู่ลมสักจากลมสักเข้ามาทำมาหากินในเมืองหลวงของบ้านเราเนี่ยนะฮะมาเปิดก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับแม่แอดนะฮะแล้วก็เป็นสูตรของคุณแม่ที่ทำมาจากครอบครัวก่อนนะฮะแล้วก็เริ่มแล้วก็กล้าในการดำเนินการ ธุรกิจนะครับเพราะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมันมีเยอะอะครับนายแอดนะ
ครับใช่ครับครับใครๆก็ทำ <laughs> แต่ว่า
ใช่ครับ
ของตั้มนี่ทำแล้วขายเดือนแรกได้700,000นี่ถือว่าเยอะมากนะ โอ้โห
ครับ
เก่งมากครับ และขายไม่มีหน้าร้านด้วยออนไลน์เลย โอ้เก่ง ครับ
ครับเพราะเดี๋ยวนี้มันมี food delivery อะไรต่างๆนานาในแอปพลิเคชันต่างๆนานาเยอะด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โหผมถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ครับคือ มา เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ปกติมันก็ยังยากอยู่นะแต่ว่าคุณตั้มเปิดแล้วขายได้ดิมันก็ถือว่าสุดยอด แล้วขาย ขายทางไลน์ด้วยไม่ต้องขายทาง หน้าร้านด้วยไม่ต้องเช่าหน้าร้านไม่ต้องอะไร
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับใครที่ นี่แหละฮะคือถ้าเกิด มันอร่อยนะของถ้ามาอร่อยจริงๆเนี่ยทำของขายเนี่ยของกินต้องอร่อยครับไม่ว่าจะทำเครื่องดื่มหรืออะไรก็ได้ต้องอร่อย อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยแล้วก็การบริการ ต้องดีนะครับ
ครับ
เนี่ย
นะฮะ
ผมคิดว่าคุณตั้มคงทำเรื่องนี้ได้ดี นะครับเรื่องความอร่อยแล้วก็เรื่องการบริการนะครับ
ครับนะฮะผมว่าเคล็ดลับอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวให้ ชาวลูกทุ่งมหานครเนี่ยไปสอบถามกันดีดูนะครับว่าเอ๊ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นทำไมถึง ทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างดีๆนะครับในการสู้ชีวิตนะครับเป็นบุคคลตัวอย่างในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะครับวันนี้ได้แอดมีอะไรจะฝากถึงชาวลูกทุ่งมหานครบ้างไหมครับ
ก็ บรรยากาศบ้านเมืองก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะหมายถึงว่าเราก็ผ่านโควิดมากันแล้วก็ชินกับมันละ ผมคิดว่า ตอนนี้ก็ต้องก้มหน้าก้มตาหา คอนเทนต์ใหม่ๆมาทำ
<laughs>
เรา ทำด้านมีเดียมันก็ต้องคิดอะไร แปลกๆบ้างนะครับ
ครับขอบพระคุณครับและแอด
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว